กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะครับ EP ที่แล้วนะครับเราได้ย้อนอดีตไปสมัยวัยรุ่นของเรานะกับ NSR 250 นะเป็นบิ๊กไบค์คันแรกที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสแล้วก็มีโอกาสได้นั่งนะเพื่อนๆก็ต้องบอกว่า นะพูดไปหมดแล้วนะครับวันนี้ฮะเราอยากจะอัพ CC ฮะจาก 250 นะ เพื่อให้มันเพิ่มความแรงมานิดนึงนะเพราะว่า 250 มันดูไม่ค่อยแรงอ่ะเพื่อนๆตอนนี้เราชินกับ 600 ตัวพันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาอัพเป็น NS 400R นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราหารถแป๊บหนึ่งนะ NS 400R นะฮะเข้าไปซื้อรถแป๊บหนึ่งนะฮะ NS 400R เพิ่มมา 72 แรงม้าเพื่อนๆโอ้โหจาก 40 เพิ่มมาเกือบครึ่งเลยนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราซื้อคันนี้ไป modify แล้วกันนะ เอาละโอ้โหได้มาแล้วครับ NS 400R โอ้โห มันรถส่งแก๊สเลยเพื่อนๆหน้าตานะ หน้าตาเหมือนรถส่งแก๊สเลยเพื่อนๆหน้าปัดเรือนใหม่มี3ท่อนะท่อจะเยอะไปไหน เปลี่ยนท่อทีคงเป็นแสนนะเพื่อนๆคันเนี้ย แน่นอนฮะมาถึงเราก็จะเปลี่ยนท่อแต่ไม่รู้มีท่อให้เราเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่มีครับเพื่อนๆไม่มีท่อให้เราเปลี่ยนครับ โอ้โห เกมนี้ไม่มีท่อให้เราเปลี่ยนนะสำหรับรุ่นรถรุ่นนี้นะ ถอดกระจกก่อนนะเพื่อนๆโอ้โห ไม่มีท่อฮะเกมน่าจะออกแบบท่อมาให้เราไม่ได้นะ เปลี่ยนเครื่องอย่างเดียวฮะโอ้โห เพิ่มมา80จาก72เพิ่มมา80แรงม้าครับ โมต่อไปเป็น82แรงม้านะเพื่อนๆ โอ้โห เห็นแบบนี้นะ เห็นรถ เหมือนหน้าตาเหมือนรถส่งแก๊สอย่างนี้นะฮะ แข่งด้วยไม่ได้นะ80กว่าแรงม้านะเพื่อน ใส่มาเชสฮะส่งแก๊ส มาครับเรียบร้อยครบทุกความหล่อ NS 400R นะเพื่อนสมัยแบบรุ่นบุกเบิกเลยนะ คันนี้ผมยังไม่เกิดเลยนะฮะ <laughs> คันนี้ผมยังไม่เกิดนะเพื่อนๆ โอ้โห ไปครับวิ่งเลยดีกว่า ตำนาน ออกเกมเลยไม่ใช่ <laughs> โอ้โหไม่มี KR แบบแรงๆให้เราสัมผัสบ้างเหรอ รถน้อยนะเพื่อนๆภาคนี้แต่ผมก็พยายามจะคัดที่แบบเจ๋งๆมาเล่นนะ Hypermotard จะไม่มีเลยเพื่อนๆภาคเนี่ยโคตรเซ็ง มาแล้วฮะ โอ้โห ออโต้ลูปหนาครับควันขาวเลยเพื่อน เอ้ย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 เอาเหมือนกันเว้ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันฮะ โอ้โหสวยนะแต่ผมชอบ มันเหลี่ยมมันสวยดีถ้าเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ ปิดไปเลยใส่สติกเกอร์นี่จะโหดมากนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะ <laughs> สามท่อ เสียงเหมือนนี่เลยเพื่อน เสียงเหมือนยามาฮ่าเบล เสียงเหมือนยามาฮ่าเบลมากเลย ตอนเร่งนี่แอบเหมือนซูซูกิคริสตันนะเพื่อน โอ้โห ยกล้อจะไม่ไหวอยู่แล้วเพื่อน โอเคฮะ แรงม้าไม่ได้เป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะเพื่อน โอ้โห มีมอนเตอร์ครับมีไทอัมฮะ มีอะไรเยอะแยะครับ วันนี้มา naked เพียบครับ โอ้โหคันซ้ายไปแล้วครับ โอ้โหซูซูกิก็มาครับ เกือบ200นะคันนี้โอ้โห มาครับ รถสนามครับโอ้โห โอ้โห ชนกันนะเพื่อนๆ เจอแต่รถแรงๆครับ วันนี้ อาจจะไปไม่รอดครับ เดี๋ยวขอดูหน้าตาหน้าปัดนะฮะ เกรดอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยครับ รอบ10,000นะเพื่อนๆ ไปครับ โอ้โหแทรกกลางสวยครับ ดูสุดทางตรงเนี่ยเพื่อนๆจะได้เท่าไหร่ครับ โอ้โหเครื่องจะน็อกไหมเพื่อนๆ ช่วยกันลุ้นด้วย200กว่าแล้วเพื่อน213นะโอ้โห โอ้แต่หลุดว่ะ ผมยังไม่สัมผัสถึงความแรงของมันนะ แต่ขี่ดีฮะเพื่อนๆขี่ดีฮะตามสไตล์ Honda ครับ บิดสุดไปครับเพื่อนๆหมอบมาแล้วครับโอ้โห สายสปอร์ตเท่านั้นที่จะครอง circuit นี้ครับ คันด้านข้างนี้อะไรครับ NSR 200 หรือเปล่า โอ้โหโดนชนนะ เอาครับไล่กันครับค่ายเดียวกันเองครับโอ้โห เห็นสะบัดครับเพื่อนๆสะบัดแรงไปนิดนึงครับ โดนปาดครับรถเล็กได้เปรียบครับ ในจังหวะโค้งอะ อยู่ที่ฝีมือคนด้วยนะเพื่อนๆ มาครับใส่กันเต็มๆครับคู่นี้ โอ้ยมันดันตูดไปนิดนึงว่ะเพื่อน เดี๋ยวไล่ใหม่ครับเพื่อนๆไล่ใหม่ครับ โค้งนี่แหละเสียบในครับ ไม่น่าเหลือครับโค้งนี้ผมเสียบในครับ โอ้โหปัดว่ะ ท้ายออกอาการเมื่อสักครู่ โอ้โห มีเชิดก่อนเข้าเส้นชัยฮะ ไปครับไล่ไปครับ คู่หูดูโอครับ รถอะไรวะ โหมันไม่น่าจะ250นะเพื่อนมันน่าจะ เยอะกว่านั้นนะครับ เพราะว่าวิ่งเกิน200ได้นะ โอ้โห ลุ้นกันนะเพื่อนๆใครจะเป็น number one นะ ปิดมุมครับสวยครับ โอ้ยบานครับ โดนเสียบไหม อย่างไม่โดนชนท้ายครับเพื่อนๆโอ้โห หลุมสกรรมมาเต็มครับตรงนี้ โอ้โหโดนแทะครับ พลาดไม่ได้ครับด้านหลังมาเยอะเลยฮะ ปิดในสวยครับโค้งนี้พลิกเร็วครับ ปิดในครับโค้งนี้ ในไว้ครับชิดในไว้โอ้โห น่าจะจบแล้วครับตรงนี้ โอ้โหเพื่อนๆมันนี่นะ <laughs> NS 400R นะเพื่อนๆ80แรงม้านะครับคันนี้ โอ้โหเดี๋ยวผมส่งเพื่อนๆกับรีเพย์แล้วกันนะก็สนุกมากนะครับรถ2จังหวะเสียงมันแบบ จริงเสียงน่าจะดังกว่านี้นะถ้าได้ท่อแดงมานะ โอเคฮะ